ถ้าเป็นคนดีย่อมที่จะรักชาติศาสนาสถาบันนะลูกนะแต่เหมือนชาติเรานี่กำลังถูกคุกคามจากประเทศอื่นถ้าคนดีต้องรักชาติถือว่าประเทศชาตินี้เป็นของเราทุกคนไม่ใช่ว่าเป็นของคนหนึ่งคนใดทั้งสิ้นเก็บล้านคนนี่ประเทศชาตินี้เป็นของชาติไทยนะลูกนะ รวมตัวกันแสดงพลังอันยิ่งใหญ่ด้วยความรักชาติทัศนาทัศฐานาร้อมพร้อมพร้อมกันจึงจะได้ไม่งั้นก็อยู่างนี้พวกอบปีพวกทําลายประเทศชาติบ้านเมืองเยอะก็ต้องที่ลูกเห็นนี่อีกพวกเรานี่เทปล้มประดาตายที่จะปกป้องประเทศชาติไทยเป็นขันกําลังใจหรือจะดุตีทหารกล้าทุกหนกลับเป็นผู้ผิด พวกมันอยู่ดีกินดีอยู่ในห้องเอยางดีเงินทองไม่อดไม่อยากมันจะทําอะไรก็ได้เพราะมันมียศถาบรรดาศักดิ์นี่เรื่องของเรื่องมันเท้าช้างเหยียบปากนกแต่ประเทศไทยเราได้เป็นอย่างนี้มันก็ยางนี้เลลูกนั่นั่นแหละต้องให้พระเอกขี่ม้าขาวเข้ามาจัดการเหมือนพระเจ้าตากสินอย่างนั้นจึงจะจบได้ ไม่ยอมจอฟังใช่ไหมชอลาดบางหลวงใช่ไหมอืมเป็นพวกที่ทำลายประเทศชาติบ้านเมืองใช่ไหมเป็นพวกนอนบอลไส้อืมเป็นพวกทำลายประเทศชาติบ้านเมืองภายในเลตุ้มเปิไม่ได้พระเจ้าตดสินถากล้วก็ตัดคอตัดคอเสียบหัวประจานอย่างนั้น ห้ามเอาเยี่ยงยางไอ้พวกทำลายประเทศชาติบ้านเมืองแบบนี้อีกจะใหญ่มาจากไหนนั่นใหญ่ก่อคมคมดาวคมหอ,อกนันเลยนั่น,หน,นเห็นไหมล่ะนั่นแหละที่ว่าคนจริงคนรักประเทศชาติจริงนั่นรักศาสนาจริงเทิดทูนสถาบันจริงนั่นขณะที่พระเจ้าตากสินมหาราชดิไม่ใช่เชื้อพระวงศ์ไม่ใช่เชื้อของราชาพระอักษรเป็นคนจีนด้วย พี่นาวที่ลูกนี่กเป็นปุถุชนดูเหมือนกับพวกเรานี่แหละแต่ทำไมจึงเก่งการอาถรรพ์แท้ก่อนกุงจีอยุยาจะแตกก็รวบรวมคนจีนกับคน,ทนไทยได้กลุ่มหนึ่งตีฝ่าวงรอบมากกว่านั้นเห็นไหมละ่ะมีคนรักชาติทกอันนี้ลูกเห็นไหมละ่ะมีสักกี่คนที่รักชาติสาสนาและสถาบัน คนเจ็ดสิบล้านคนนี่มีถึงสิบล้านคนไหมที่จะรักชาติศาสนาและสถาบันจริงจังสลับเป็นจลาตายเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองล้วก็ยกทหารผู้กล้าสะดุดดีทหารกล้าทุกนายเห็นไหมล่ะถ้าไมมีทหารจะอยู่ได้ไงอ่ะมันก็มีแค่นี้รูกนยอย่าเข็นความปองเรามัคคีเกิดขึ้นในประเทศชาติไทยแต่ก็คงใจยากลำบาก นั่นแหะเพราะเขาเป็นน้ำที่เห็นนี่แค่นี้เขาไม่ไดุดไม่อยากนี่เขาไม่ได้ทุกข์ยากลําบากเหมืนอนทหารนี่ใช่ไหมล่ะออกมาเขาอยากทําอะไรเขาก็ทําเพราะเงินเขาเยอะนั่นเห็นไหมล่ะเขาดา่าประเทศประเทศอื่นเขาด่าประเทศไทยเราอืบ้าประเทศไทยอ่อนแอ <H uman> ใช่ลูกนัน่นมันก็สมควรให้เขาดา่าแต่ก็ฟังแต่เราไม่ได้อ่อนแอน,อนี่แต่เราก็ทําอะไรไม่ได้ นั่นเลยคนดีอยู่ยากน,นะลูกนะคนชั่วอยู่ง่ายอยู่ดีคนดีกับอยู่ยากคนชั่วอยู่ได้แบบผาถูกเย็นใจเธอทูนกันยกย่องเนแลิเสื่นกันนุ้กจึงอยากให้คนชั่วและพระชั่วนี้สูญสิ้นไปจากแผ่นดินไทยนี้ถ้าเป็นไปได้เหมือนลกตาบัวเน่นท่าน ทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอนุภาพท่านสาบคำสาบลงตาบวชต้องเป็นความจริงนั่นะเหมือนพระเจ้าเห็นไหมละ่ะตัดแกะคณะสงฆ์อีกเกตวันนะเพนดินจะสูบสุภพุทธ,ธะนั่นเห็นไหมละ่ะแต่ใครมาแตะได้หรือในสมัยนั้นนั่นสัจจะความจริงดีนีพระเรานี่ไม่มีสัจจะความจริงอะไรเลยเนี่ย บอกว่าอยู่ทั้งโลกขาดหลวงปู่นี่นะยังอนุโลมเพราะโลกขรับไม่ได้เห็นไหมละ่ะก็แสดงว่าโลกนี้เป็นเหมือนที่พระเ,เจ้าทรงบัญญัติไว้ว่าในปลายภาคหน้าต่อไปเพื่อศาสนาเราจะถากตดเสื่อมลงคนดีจะถูกตานหน้าว่าเป็นคนชั่วคนชั่วจะถูกยกย่องในสงสังคมว่าเป็นคนดี พระดีจะถูกตรานหน้าว่าเป็นพระชั่วพระชั่วจะถูกยกย่องในพุทธศาสนาว่าเป็นพระดีแล้วก็เห็นอยู่นี่มันก็เป็นแล้วนี่พระที่ทําลายหลักธรรมในวินัยกลับเป็นพระที่เด่นที่ดังที่เลิศที่ประเสรศิฐพระอยู่ในธรรมในวินัยกลับเป็นพระที่เลวทรามๆไปเห็นไหมละ่ะพินาเอามันก็เป็นเหมือนพระเจ้าพระองค์ทรงบงรังแดดไว้ยิงแต่เราไม่ได้รับการหรอก ใครจะทําชั่วก็ทําไปเต็พระรูปนี้ไม่ทําด้วยจนถึงว่าวันที่ลูปอุลรารูปนี้สิ้นหลงนู่นแหทก็ทำเอาที่พวกที่หูหนวกตาบอดพวกที่ไม่รู้อุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ของพู้เป็นบิดาคือพระเจ้านี่เดือนมหาอยู่หากินเท่าน,นั้นแหละทำไมกูจะเดินจะดังทำไมกูจะมีเงินมีทองทำไมก็จะมากราบมาไหวมาเอาราบชักะละมาเทิดทพืเรา ก็เหมือนกับทิศอารมณ์กดอย่างนั้นทิศแย่างั้นทิศอาจอย่างนั้นจะฟาจะควลระดับไหนล่ะนั่นจะคณะภาคนู่นพรรษาเท่าไหร่ล่ะพีนาวนลูกนั่นนี่ี่คเป็นจริงของมันเอย่งนั้นนี่แหละเขาก็าเลืดบ้าประเจิดแยกได้บุญขอจวายให้ท่านพระอาจารย์อารกดสักสิบล้านยี่สิบล้านร้อยล้านว่ากันไปบนี้แหะ หลวงพ่ออารมณ์กดยิ้มหน้านตาก็เบิกบานโอ้ยพอมาอยู่ใกล้หลวงพ่อมีความรู้สึกว่ามีความสุขพอเห็นรอยยิ้มของหลวงพ่อเจ้าค่าไอเป็นยังไงล่ะหืมมีดโกนอาบน้ำพึ่งนั่นแหละยาพิษผสมด้วยน้ำพึ่งไอ้น้ำพึ่งผสมด้วยยาพิษอีกว่าเป็นน้ำพึ่งใช่ไหมล่ะ สักก็ไปต,ตายชักดิ้นชักหมอกกันนินึงไหมนั่นแหละตายจากคุณงามความดีเธอทุนในสิ่งที่ไม่สมควรเธอทุนมันไม่ใช่จิตของสงฆ์ที่ไปทําอย่างนั้นจิตของสงฆ์ก็ต้องมีหน้าที่เดียวเท่านั้นเหรอลูกไม่ใช่เหอรอหรือยังไงจิตของสงฆ์มีหน้าที่เดียวก็คือรักษาหลักธรรมหลักวินัยปะบาประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมหลักวินัย เพื่อมรักเพื่อผลเพื่อดูดเพื่อผลเมื่อลา,ากจักกลละเกิสมควรที่จะเอาสิ่งนี้คืนแก่ลูกแก่โจงฉานเขาโรงพยาบาลเขาเดือดร้อนก็เอาไปให้เขาที่โรงเรียนก็เดือดร้อนก็เอาไปให้เขาที่นั่นคนตกตุ้ดยาวตัวละครำลำบากเด็กกำพร้าคนเกศชราหรือพวกนหนวกตาบอกก็คืนสู่โลกสู่สงสารเขาทนั่นแล้วไ,ไปยุ่งทําไม ไปสร้างสนามฟุตบอลหรือเองก็ามาหยิบยืนเป็นหลายสิบล้านกันเลยเพื่อออกดอกออกผลจะได้มีเงินมีทองเพิ่มพูนพอกพูนเล่นหุ้นเล่นเจไปงั้นเลยจิตของสงเลอไม่ได้มีผมไม่ได้มาจากจ้องพระกุญแจนะไม่จะสร้างโบสถ์ใหญ่สลาใหญ่เจดีย์ใหญ่มันก็ไม่ใช่จิตของสงไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าภาคธรรมะ่ะคณะสงฆ์ไม่เห็นว่าภาคธรรมถ้าจะสร้างที่พักที่อาศัยก็แค่นี้ไม่กี่คืบพระสุคต ก็จะเอาอยัางไงอีกข้าเราโอก้ก็สร้างก็รวมตัวเนาะถ้ารอไม่พาลุตีลูกขาสร้างไม่รู้ว่าจะใครจะพาสร้างอา้าวไม่มีใครสร้างก็ปล่อยไว้อย่างนี้นทีฟังทับหัวแล้วมันก็จบไปตรงนั้นแหะถ้าเป็นชาวผู้จริงเขาต้องรู้ดิเขาจะย่อมรู้ว่าจริงนี้ควรไม่ควรไม่ใช่ว่าเป็นป้าเป็นบอกคอยลี่อะไรเขาอยู่อย่างนั้นนั่นเป็นกาฝากกอดชายก็พวกชาวบ้านเขากินเห็นไหมล่ะ เราเป็นพาล่าให้กับล,กลูกกับสงสารเขาไหมพาะเราเป็นพาระาให้กับล,กลูกให้กับสงสารเขาไหมบินนบาฉันก็เป็นพาระาแล้วจเจ้าขนาดไหนอีกพอลงปู่ลงตาลบกนี่พูดคี่ก็ผิดหมดผิดหมดผิดหมด,หมดเห็นไหมละ่ะแล้วคิดอาลงกดยันไม่ผิดเลยเนี่ยทิศชมปองเห็นไหมละ่ะไปืจเงินยินเงินตั้งสิบบาลานเอาไปทำกิจการดูที่เห็นไหมเราก็ไล่เบี้ย,ไ,ยไปที่ไล่เบี้ยไปที่นั่น โอ้พระอะไรมีเงินมีทองขนาดนั้นเกิดมาจากท้องพ่อทองแม่ใกล้ล้งลูกจะตายแล้วลูกผู้เห็นนี่แหละว่าพระสมัยปัจจุบันรวยล้นฟ้าเป็นพระมหาเศรษฐีน่าจะเป็นเศรษฐีธรรมก็เป็นเศรษฐีเหมือนทางโลกสิ่งนี้มีประโยชน์กับโลกกับดวงสานรเขาก็น่าจะไปช่วยโลกช่วยดงสานรเขา มรลนตาบัวพระกรรมนั่นเห็นไหมล่ะมู่นช่วยชาตินู่นทองคําช่วยชาติเงินดอลลาร์ช่วยชาตินุ่นพวกทหารที่เขาขาดสิ่งของต่างๆค้นไปนั่นเห็นไหมล่ะลงตาบัวทหารนั่นต่อจดอนนั่นนั่นทหารพรานนั่นนั่นโรงเรียนนั่นโรงพยาบาลนั่นขนไปขนไปขนไปก็สิ่งของนี้เป็นของโลกของดรงฉานทราเขาพระบวชมาเพื่อละสิ่งนี้ เมื่อมีมากก็ทานไปตามนั้น